ฮัลโหลก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม IceJet TV ก็วันนี้มาอยู่กับเกม FIFA Online สี่ เหมือนเดิมนะ แต่ตอนนี้ FIFA ได้อัปเดตแล้วนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนชื่อจาก FIFA Online สี่ เป็น FC Online นะตอนนี้ โอเคก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกิจกรรม Duo นะ ก็เป็นกิจกรรมฟรีกิจกรรมหนึ่งนะครับผม ที่เมื่อเราเล่นกิจกรรมนี้เราก็จะได้ของต่างๆมากมายนะ ก็ มีนี่นะ จะเป็นแพ็กเกจ ดูโอนะ เล่นกับเพื่อนก็จะได้ทั้งหมดห้าแพ็คนะ ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมว่าจะได้อะไร เปิดการ์ดได้อะไรนะ ก็มีการ์ดดีๆอยู่ แล้วก็นี่เลย ก็จะเป็นแพ็กเกจ buddy นะ buddy play เมื่อทำกิจกรรมครบสิบครั้งเนี่ย ภารกิจสำเร็จสิบครั้งเนี่ย จะซื้อได้ในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แต่จริงๆแล้วมันพันห้าใช่ไหม แสนห้าหมื่น เอฟ ซี ก็เท่าพันห้านะ อันนี้ก็ลดให้เหลือร้อยห้าสิบนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำการซื้อเลย อันนี้ก็มี เอฟ ซี อยู่พอดี บายไป ก็ได้แค่หนึ่งครั้งนะ ต่อกิจกรรม ต่อหนึ่ง ไอ ดี นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะได้การค่อนข้างเยอะนะ ได้เงินด้วยอีกตั้งหนึ่งหมื่นนะครับผม เปิดกัน รับเงินมาก่อนเลยหนึ่งหมื่น เอ็ม หน่อๆ แล้วก็นี่นะได้การ์ดการันตีบวกแปดถึงสองใบ แล้วก็ลุ้นบวกแปด ห้าถึงแปดใบหนึ่ง เดี๋ยวขอเปิดโค้ดทั้งหมดก่อนนะ อืม โค้ดได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันดีกว่า ผมขอเริ่มที่การ์ดห้าถึงแปดนะ เฮ้ย จะได้แปดก็น่าจะคุ้มนะ ขอแค่มีไฟสักตัวหนึ่งในสามใบเนี้ย น่าจะคุ้มแหละ โอ้ปูธรรมดาบอกแปดด้วย ลาอะไรเนี่ย ลาอูกาเซีย น่าจะใช่นะ สองพันเจ็ดร้อยเอ็ม ก็ถือว่าพอได้นะ ไม่ได้แย่ อันนี้ การ์ดไหนมันได้ลุ้นกว่าวะทุกคน อ่า ผมขอการ์ดนี้ก่อนแล้วกัน มีปีแคป อี บี เอส อี ยี่สิบเอ็ด เอ็ม ซี แล้วก็ปีอัพ นะครับผม หกแปด สแตทเก้าสิบห้าขึ้นไป เฮ้ย ไฟ เอ็ม ซี บาเซล อาร์ บี ใครวะ ซัมบาตาไปเนี่ย โอ้ คาฟูว่ะ ได้คาฟูว่ะทุกคนหนึ่งหมื่นนะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ คาฟู ปีนี้ โอเคแล้วมาต่อที่ใบสุดท้ายนะ ก็น่าจะเป็นใบสุดท้ายแล้วแหละ ของเราก็จะหมดละ ขอไฟอีกสักทีนะ ถ้าได้ไฟอีกสักทีนี่คือคุ้มเลย นะครับ ถ้าได้ไฟนะ ไป เฮ้ยไฟ เอ็ม ซี อีกแล้ว บราซิล โอ้โห เดี๋ยวใครวะเนี่ย โอ้เอเดสัน เอเดสันสามหมื่นสี่ได้อยู่นะทุกคน ถือว่า สำหรับผมถือว่าโอเคนะ ได้ห้าสิบนะ คุ้มอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปสรุปกัน ก็จะมีเงินนะที่ได้มาหนึ่งหมื่น เอ็ม แล้วก็นักเตะสามคนนะสามใบ ก็รวมแล้วก็ที่ผมได้มาก็สี่หมื่น สี่หมื่นหกนะประมาณนี้ ก็ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มนะสำหรับตัวผมถือว่าคุ้ม ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ทำนะก็รีบไปทำกันนะ ก่อนที่มันจะ หมดกิจกรรมนี้ซะก่อนนะครับผมเป็นกิจกรรมดูโอ ก็เวลาการทำถึงวันที่สิบเก้าตุลานะ ก็อย่าลืมไปทำกัน ก็สำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว ก็ต้องขอตัวแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ